สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ BlackDesert นะครับเอาละครับวันนี้เป็นวันพุธที่ 7 เมษายนนะครับ ก็มีการอัปเดต patch เข้ามาเนาะแล้วก็มีการอัปเดตกิจกรรมนะครับ ในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไป พบกับกิจกรรมที่ผมไม่จำเป็นต้องพาไปทำแต่มาเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรนะครับ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาบ้างทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเฮ้ยมาทำ มาเล่นนะครับ อ่ะโอเค ไปดูกิจกรรมแรกกันเลยนะครับ กิจกรรมแรกนะครับเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าพลังสีดำกัดกร่อนนะจากช่องว่างแห่งความมืดนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยไปตีบอสช่องว่างนะครับ ไปตีบอสช่องว่างแห่งความมืด แล้วมันจะมีไอเทมนะครับ จากตอนแรกเนี่ยมันจะเขียนว่ากล่องความประสงค์ผู้ล่วงลับใช่ไหม หรือว่ากล่องความบิดเบี้ยวอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้มันจะเปลี่ยนเป็นคำว่ากิจกรรมนำหน้าอ่าแต่ยังชื่อเดิมนะแต่ใช้คำว่ากิจกรรมนำหน้าไอ้เจ้าคำว่ากิจกรรมนำหน้าเนี้ยนะครับ ความพิเศษของมันก็คือ เมื่อเราเปิดกล่องนะเมื่อเราเปิดกล่องนะครับ จะมีโอกาสได้รับนะครับต่างหูพลังสีดำกัดกร่อนนะเออได้รับอันนี้นะครับ ถ้ามันมีคำว่ากิจกรรมนำหน้า แต่ถ้ามันเป็นกล่องธรรมดาจะไม่มีโอกาสได้นะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสนะจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ถ้ามีโอกาสไปตีบอสมิติได้ก็ไปตีนะไปตีบอสมิติเถอะเพื่อที่ลุ้นรับนะครับ ต่างหูพลังสีดำกัดกร่อนนะ อย่างน้อยขายก็น่าจะร้อยล้านมั้งเป็นร้อยนะ หลักร้อยล้านนะครับสำหรับไอ้เจ้าต่างหูอันนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะกิจกรรมแรก กิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมที่สองเป็นกิจกรรมรางวัลเช็คชื่อนะ ก็ง่ายๆครับล็อกอินเข้ามาในเกม คุณก็จะได้รับ รางวัลตามนี้นะ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนครบสามสิบห้า สามสิบห้าวันนะ ยาวไปถึงสามสิบห้าวัน กิจกรรมนี้จะมาบ่อยๆนะครับ มาทุกครั้งขอแค่เพียงคุณล็อกอินก็พอ แค่ล็อกอินนะ ล็อกอินก็พอแล้ว ก็ถือว่าได้รับของรางวัลแล้วนะครับ ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ อ่ะ เท่านี้เอง กิจกรรมต่อไป กิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมที่เอื้อให้กับ ผู้เล่นนะครับ ที่เป็นสาย life skill นะ นั่นคือมือโปรด้านการดำรงชีวิตนะครับ ทุกท่านเชิญทางนี้ Hot Time ดำรงชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่า Hot Time นี้นะครับ มีเงื่อนไขพิเศษอยู่ตรงที่ว่า คนที่จะได้รับค่าประสบการณ์อันนี้นะครับ ต้อง เลเวลทักษะต่ำกว่าช่างนะครับ เลเวลทักษะต่ำกว่าช่างถึงจะได้รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลยช่างขึ้นไปแล้ว อี เอ็กซ์ พี ไม่คูณให้นะครับ อี เอ็กซ์ พี เรื่องของการดำรงชีวิตไม่คูณให้ ฉะนั้นใครที่เป็นมือใหม่ หรือกำลังพยายามอยากจะปั้นอะไรบางอย่างให้ตัวเองเนี่ยให้มีค่าประสบการณ์ทักษะ เอ่อ ค่าประสบการณ์ชีวิตเยอะขึ้นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี ถ้าเกิดคุณยังไม่ถึงช่าง ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทำให้คุณเนี่ยค่าประสบการณ์ ชีวิตถึงระดับสูงนะครับเพราะว่าบวกมาอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแถมเรากินนู่นนี่นั่นที่เป็นเพิ่มค่าประสบการณ์ชีวิตเข้าไปอีกก็จะยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกนะครับในการ เอ่อเพิ่มค่าประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนนะแต่จำไว้นะครับถ้าเกินช่างแล้วถ้าถึงช่างแล้วก็คือไม่ได้รับการคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้แล้วนะครับ กิจกรรมนี้ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับยาวไปถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนฉะนั้นช่วงนี้ใครก็ตามที่กำลังทำอยู่ก็ ปั๊ม ค่าประสบการณ์ทักษะเอ้ยค่าประสบการณ์ชีวิตได้เลยนะครับโอ้ผมชอบใช้คำว่าทักษะกับชีวิตผสมกันเนาะ <laughs> ทีนี้เซิร์ฟโอเบียใหม่นะครับเขาบอกว่า Hot Time เนี่ยดังกล่าวจะมีผลใช้งานอย่างถาวรนะก็คือก็คือโอเบียใหม่นะครับเซิร์ฟโอเบียใหม่เซิร์ฟโอเบียใหม่มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่เลยนะแบบผู้เล่นใหม่ๆเลยนะครับ ถ้าไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ย จะได้ Hot Time ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำรงชีวิตแบบถาวรคืออยู่ตลอดไปต้องพูดอย่างนี้ว่าอยู่ตลอดไปฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าเล่นใหม่จะตามผู้เล่นเก่าไม่ทันเล่นใหม่จะแบบจะช้ากว่าผู้เล่นเก่าดีไม่ดีเล่นใหม่อาจจะไวกว่าผู้เล่นเก่าก็ได้นะครับสำหรับไอ้เจ้ากิจกรรมตัวนี้ฉะนั้นก็มาเล่นใหม่กันเยอะๆนะครับก็มาเล่นใหม่กันได้นะผู้เล่นใหม่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับกิจกรรมต่อมานะครับกิจกรรมต่อมาบินทั่วโลก BlackDesert นะครับไปกับลาตัวนาที่สานฝันได้สำเร็จนะกิจกรรมนี้นะครับถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนก็คือหนึ่งอาทิตย์เนาะเป็นการถ่ายภาพนะครับเป็นการถ่ายภาพช่วงที่น้องลาบินได้เนี่ยคุณก็บินถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ได้นะครับเอาที่เราสามารถจะสามารถแชะภาพได้เอาสวยๆแล้วเราก็สามารถลงประกวดได้นะครับถ้าประกวดแล้วชนะ นะถ้าประกวดแล้วชนะนะครับได้รางวัลดีเด่นก็จะได้เซ็ตเครื่องลาปากแครอทนะครับเป็นเป็นชุดแฟร์ของลาเขานะก็สวยๆนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมแค่เข้าร่วมนะครับก็คือถ่ายรูปแล้วก็เข้าภาพเข้าร่วมโดยโพสต์หัวข้อว่าลาตัวนาร์ทนะครับนำหน้านำหน้าชื่อ นะครับเป็นตรงหัวข้อเนาะก็จะได้รับคัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะสองอันแต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ้ไม่ไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่ก็ไม่จำเป็นนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องทำแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีอันนึงเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมานะครับเป็นคลิปแยกเนาะก็คือกิจกรรมของลาตัวนัทนะครับที่คุณผู้ชมต้องไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์เซเลนเดียเท่านั้นนะเป็นการวิ่งนะครับจากเอ่อ จี เอ็ม Back นะครับ จี เอ็ม Back อยู่ตรงนี้นะวิ่งจาก Back เนี่ยไปไหนไม่รู้อาจจะไป Red ไป Pink แล้วก็น่าจะจบที่ Green จากนั้นก็วิ่งจาก Green นะครับกระโดดบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจนถึงเอ่อ จี เอ็ม White ผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันแล้วกันว่ามันวิ่งยังไงมันเล่นยังไงนะครับสำหรับตรงนี้ถ้าเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับได้คัมภีร์เพิ่มประสบการณ์ชีวิตสองอันแล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop item นะครับหกสิบนาทีสองอันนะก็เป็นของรางวัลน่ารักน่ารักแบบให้เรามาเล่นกันสนุกสนุกนะเดี๋ยวอันนี้ผมทำคลิปเอ่อแยกออกมาเพื่อจะได้เห็นว่ากิจกรรมมันทำประมาณไหนเนาะอ่าจะได้ง่ายๆนะครับโอเคต่อไป ของขวัญต้อนรับที่มอบให้แก่นักผจญภัยที่กลับมานะครับหน้าหน้าใหม่และหน้าเก่าที่กลับมานะครับก็ต้องบอกว่าไอ้กิจกรรมอย่างเงี้ยนะมันเป็นกิจกรรมสำหรับผู้เล่นที่เอ่อไม่ได้ล็อกอินมาเป็นเดือนนะครับไม่ได้ล็อกอินมาเป็นเดือนหลังจากสร้างรหัสผ่านที่สองนะ อ่าเชื่อมต่อเข้าเกมภายในสามสิบวันอันนี้คือหน้าใหม่นะอันนี้เอาเอาหน้าใหม่ก่อนนะหน้าใหม่ก่อน เชื่อมต่อเข้าเกมภายในสามสิบวันนะครับหลังจากสร้างรหัสผ่านที่สองก็คืออยู่ในลูปสามสิบวันเนี่ยของกิจกรรมนี้คุณผู้ชมก็จะได้รับของรางวัลที่เป็นสำหรับมือใหม่นี่เห็นไหมกล่องสนับสนุนนักผจญภัยมือใหม่ลูกนกคุกคูสัตว์เลี้ยงนะได้สัตว์เลี้ยงมาด้วยได้กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพนู่นนี่นั่นนะครับได้ของ ได้คูปองลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ หอสมประโยชน์ด้วยนะครับเออไม่ใช่สามสิบดิหกสิบนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถูกมากนะครับถูกมากได้อันนี้ไปยังไงก็ซื้อหอสมประโยชน์ยิ้มยิ้มเลยอ่ะเออคุ้มมากนะฮะ มีอะไรอีกโอ้มีคูปองลดราคาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือว่าคุ้มค่าได้อีกหนึ่งร้อยล้านนะครับได้อีกหนึ่งร้อยล้านสำหรับผู้เล่นใหม่แจกหนักแจกเต็มจัดเต็มขนาดนี้ผู้เล่นใหม่รออะไรอยู่เราต้องสมัครแล้วนะครับสมัครแล้วต้องเข้ามาเล่นแล้วอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากต้องมาเล่นแล้วนะครับสำหรับ เกม BlackDesert นี้ ส่วนนักผจญภัยที่กลับมานะครับนักผจญภัยหน้าเก่าที่กลับมานะครับต้องไม่ได้รับ เอ่อการเชื่อมต่อเข้าเกมไม่ได้เข้าเว็บไซต์ไม่ได้เข้าเอ่อ mobile app BlackDesert Plus นะครับ ไม่ได้เข้าทั้งหมดที่ผมเอ่ยมานะเกมเว็บไซต์ BlackDesert Plus นะครับก็คือแอปพลิเคชันเนาะ ในสามสิบวันที่ผ่านมานะครับหรือหนึ่งเดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่วันที่เรา log out ออกไปนะครับ คุณผู้ชมจะได้ของรางวัลอ่าเมื่อกลับเข้ามานะครับเลยไปแล้วสามสิบวันอาจจะเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามกี่วันก็ได้นะครับกลับมาปั๊บได้ของรางวัลนะเป็นกล่องสนับสนุนการเดินทางเป็นน้ำยาวิเศษเป็นอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเอามาเพิ่มให้เราเนี่ยได้แบบว่าเอ่อมีของเล็กๆน้อยๆนะอย่างเงี้ยหอสำรวจประโยชน์อย่างงี้นะครับเจ็ดวันนะเอามาช่วยคือคือคือถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยส่วนใหญ่จะมีของอยู่แล้วก็คือมาเล่นต่อได้พวกนี้ก็เอามาช่วยแบบเล็กน้อยนะครับมาเสริมเล็กน้อยอ่ามาเสริมเล็กน้อยไม่ได้แบบมาแล้วแบบ กลับมาแล้วว้าวเก่งเลยนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะก็แค่แบบเอามาเสริมรางวัลให้นิดๆหน่อยๆนะเป็นจูงใจจูงใจให้กลับมานะครับขอประโยชน์เจ็ดวันก็จูงใจได้แล้วสองวันเนี่ยสองวันคุณก็มาล็อกอินได้แล้วประมาณนั้นนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับกิจกรรมตกปลา เฟิร์สนะครับตกปลาเฟิร์สครีบดำสีทองที่หาดเธอร์เมียนนะกิจกรรมตกปลาที่หาดเธอร์เมียนมาอีกแล้วนะครับในโซนของการตกปลานะอ่ะโซนตรงนี้นะครับโซนตรงนี้นะโซนตรงนี้โซนตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาปรับหรือยังแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะยังไม่ปรับ โซนตรงนี้นะครับโซนบริเวณนี้เป็นโซนเปิดแดง นะโซนเปิดแดงคุณมีโอกาสโดนแดงฆ่านะครับโดนคนเปิดหัวแดงฆ่าบริเวณตรงนี้นะบริเวณตรงนี้นะครับมันจะเป็นโซนหัวแดงฉะนั้นอย่าไปตกปลาแถวนี้นะเตือนไว้นะครับเตือนผมเตือนทุกปีนะมีกิจกรรมนี้ที่ไรผมเตือนทุกปีว่าอย่ามาตกบริเวณนี้ ตกบริเวณนี้โดนเปิดแดงฆ่าแน่นอนนะครับต้องพูดว่าแน่นอนเลยแน่นอนเลยเพราะว่า มันเปิดแดงได้ เนื่องจากว่าทำไมมันต้องเปิดแดง เพราะว่าเขาต้องการให้มันเป็นกิจกรรมยิงหุ่นตรงนี้นะครับ มันจะมีหุ่นแท่นลอยน้ำ มันต้องยิงหุ่นตรงนี้ได้อ่าเขาก็เลยปล่อยให้มันเป็นแบบว่าสามารถสู้ได้ เพราะว่าถ้ามันปิดเนี่ยมันจะไม่สามารถยิงอะไรได้หรืออะไรได้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นเรื่องของระบบเขานะครับ ฉะนั้นถ้าจะตกให้ปลอดภัยบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ตกปลอดภัยนะ บริเวณนี้ปลอดภัยนะครับ ลากมาจนถึงบริเวณแถวนี้ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมบอกก่อนตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่โซน โซนเนี้ยแน่นอนที่มันหลุด แต่แถวเนี้ยก็มีโซนหลุดเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ในบริเวณแถวเนี้ย อยู่ อยู่ อยู่เขตบริเวณนี้นะครับ อันนี้ปลอดภัยมาก ตรงนี้ปลอดภัยมากนะครับ ตรงนี้เป็นแบบว่า safe สุดๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้อย่าตกย้ำอีกครั้ง อย่ามาตกบริเวณนี้อันตรายมากๆนะครับ ใครที่ตกก็ระวังตัวไว้ดีๆ มีคนเปิดแดงแน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่มีคนเปิดแดงแน่นอนนะ โดยการตกปลานะครับ คุณมีโอกาสได้ปลาโคอิดนะครับ ตัวละ ห้าแสน นะ อันนี้น่าจะออกบ่อยนะครับ โคอิน่าจะออกบ่อยตัวละ ห้าแสน นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เฟิร์สคีบดำนะครับ สีทองตัวละ สิบ ล้านนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชม มาตกปลาสำหรับใครก็ตามที่อาจจะแบบว่า เอ้ย ไม่ ไม่ค่อยมีเวลาเล่น แต่ว่าต้องทำงานนะครับ ทำงานไปด้วย เล่นไปด้วย คุณก็เอาตัวมาปล่อยตกปลาตรงนี้ได้นะครับ ปล่อย เอ เอฟ เค ตกปลาไปเพลินๆนะ ก็มีโอกาสได้รับเงินนะครับ บางคนก็หาเงินจากวิธีนี้ ตกปลาโคอินะ เอ่อ จบกิจกรรมรวยมากนะครับ กลายเป็นเงินแบบเป็นร้อยๆล้านเลย มีเวลาก็ไปฟาร์มนิดๆหน่อยๆสักชั่วโมงนึงก็กลับมาตกปลาต่อนะ รวยมากผมบอกเลยนะครับ การบริหารจัดการในส่วนของตรงนี้นะฮะ อ่ะ โอเค ก็น่าจะจบแล้วนะครับ กับกิจกรรมทั้งหมดนะ แต่จริงๆยังไม่หมดหรอก แต่มันจะเหลือกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นกิจกรรมของหาดเทอร์เมียนนะ ซึ่งเป็นการเปิดตัวเทศกาลไอยราสุดวิเศษนะครับ กิจกรรมนี้ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกออกมานะผมทำคลิปแยกออกมา เพราะมันมีการทำโค้งทำ quest นะครับ ก็จะพาวิ่งนิดหน่อย อ่า ว่า เออ เดี๋ยวทำ quest ตรงนั้นตรงนี้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะฮะ โอเค ยังไงก็วันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดเข้ามาดู ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า ผู้ค้ายิ้มอะไรอ่ะ ผู้ค้าชี้อะไรนะ ดูสิ ผู้ค้าน่ารักจังเลย ดู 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 ชี้ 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 ชี้ว่าตกตรงนั้นสิ ตกตรงนั้นสิ แล้วก็หัวเราะ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เจอกัน